พลังงานแหล่งกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง การดำเนินชีวิตของมนุษย์นับแต่ดึกดำบรรพ์จำเป็นต้องพึ่งพาพลังงานโดยมนุษย์รู้จักนำพลังงานที่มีอยู่รอบตัวมาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต วิวัฒนาการการใช้พลังงานของมนุษย์ก้าวหน้าควบคู่ไปกับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มนุษย์เริ่มพัฒนาวิทยาศาสตร์วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเทคโนโลยีและเครื่องจักรต่างๆเพื่อช่วยให้ชีวิตมีความสุขสบายยิ่งขึ้นพร้อมทั้งนำพลังงานหลากหลายรูปแบบมาใช้ในการสร้างความเจริญให้กับโลก พลังงานที่มนุษย์ใช้แบ่งได้เป็นสองรูปแบบดังนี้ พลังงานหมุนเวียน เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติซึ่งมีอยู่อย่างไม่จำกัดและใช้แล้วไม่หมดไปได้แก่ พลังงานที่ได้จากแสงอาทิตย์ลมความร้อนใต้พิภพชีวมวลที่ได้จากการเกษตรและกสิกรรมรวมไปถึงพลังงานจากนิวเคลียร์ ปัจจุบันพลังงานหมุนเวียนถูกใช้เพียงประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการใช้พลังงานโลกแต่จะเป็นพลังงานทางเลือกที่มีความสำคัญมากขึ้นในอนาคต พลังงานสิ้นเปลือง เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าพลังงานฟอสซิลเพราะเกิดจากอินทรีย์สารในยุคดึกดำบรรพ์เช่นซากพืชและซากสัตว์ที่ตายทับถมกันเป็นระยะเวลากว่าร้อยล้านปีกลายเป็นน้ำมันปิโตรเลียมก๊าซธรรมชาติและถ่านหินซึ่งเป็นพลังงานหลักที่มนุษย์ใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ พลังงานสิ้นเปลืองเป็นพลังงานที่มีอยู่อย่างจำกัดหากขุดหรือนำมาใช้ให้เพียงพอต่อความต้องการใช้พลังงาน พลังงานสิ้นเปลืองนี้ก็จะหมดไปภายในระยะเวลาไม่ถึง สี่สิบ ปีแต่อย่างไรก็ตามมนุษย์ก็ยังคงต้องพึ่งพาพลังงานสิ้นเปลืองต่อไปเพราะมนุษย์ยังไม่สามารถพัฒนาพลังงานหมุนเวียนให้มีศักยภาพเพียงพอที่จะเข้ามาใช้ทดแทนหรือแทนที่พลังงานสิ้นเปลืองได้อย่างพอเพียง การร่วมอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานเชื้อเพลิงอย่างรู้คุณค่าเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจึงถือเป็นสิ่งสำคัญที่มนุษย์ทุกคนควรตระหนักถึงเพื่อให้เราได้มีพลังงานไว้ใช้ต่อไปตราบนานเท่านาน พลังงานถือเป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการมากมายในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ แต่ในขณะเดียวกันการนำพลังงานสิ้นเปลืองมาใช้ก็สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศและวัฏจักรของธรรมชาติซึ่งส่งผลต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตอย่างมหาศาล ภาวะเรือนกระจกเป็นปัญหาสำคัญที่กำลังทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ปกติแล้วที่ชั้นบรรยากาศของโลกจะมีก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติซึ่งทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้รังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์ออกสู่อวกาศมากและรวดเร็วเกินไปเพื่อทำให้โลกเกิดความอบอุ่นและเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต แต่ในปัจจุบันการใช้พลังงานของมนุษย์โดยเฉพาะการเผาไหม้เชื้อเพลิงก่อให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งไปเพิ่มภาวะเรือนกระจกขึ้นที่ชั้นบรรยากาศทำให้ระดับอุณหภูมิของผิวโลกสูงขึ้นจนกลายเป็นสภาวะโลกร้อนซึ่งเป็นชนวนให้เกิดภัยพิบัติและภัยธรรมชาตินานาชนิด ในขณะเดียวกันโลกของเราก็กำลังประสบภาวะวิกฤตการณ์ด้านพลังงานโดยเฉพาะน้ำมันซึ่งเป็นพลังงานหลักของมวลมนุษย์ในทุกวันนี้ ปัจจุบันกลุ่มประเทศในตะวันออกกลางคือกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันที่ใหญ่ที่สุด โดยน้ำมันจากแหล่งนี้จะถูกส่งไปยังประเทศเอเชียเป็นส่วนใหญ่ ส่วนน้ำมันที่ผลิตในอเมริกากลางและอเมริกาใต้จะถูกใช้ในทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ ในขณะที่ความต้องการใช้พลังงานของโลกยังคงมีอัตราเพิ่มขึ้นในระดับสูง ปริมาณแหล่งสำรองน้ำมันกลับลดน้อยลงและกำลังจะหมดไปในอนาคตอันใกล้ หากเปรียบเทียบอัตราความต้องการใช้พลังงานของโลกกับปริมาณน้ำมันที่สำรวจพบจะเห็นได้ว่าถึงแม้ความต้องการใช้พลังงานดังกล่าวจะอยู่ในระดับทรงตัวไม่เพิ่มขึ้นโลกของเราก็จะมีน้ำมันเหลือให้ใช้ได้อีกไม่เกิน สี่สิบ ปีเท่านั้น เมื่อพิจารณาถึงปริมาณน้ำมันสำรองของโลกที่มีปริมาณจำกัดแล้วกอบกับค่าธรรมเนียมการขนส่งน้ำมันทางทะเลในเส้นทางที่ผ่านเขตแผ่นดินไหวและการเก็งกำไรของนักค้าน้ำมันในตลาดโลก ระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงจึงยังคงทะยานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่กำลังเข้าสู่วิกฤตการณ์ด้านพลังงาน ในแต่ละปีประเทศไทยมีความต้องการใช้พลังงานถึงประมาณปีละกว่า เก้าแสนล้านบาท ด้วยเศรษฐกิจที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วส่งผลให้ความต้องการใช้พลังงานของประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้นโดยมีอัตราการขยายตัวของการใช้พลังงานถึงกว่าร้อยละสิบสี่ แต่เนื่องจากประเทศไทยไม่มีแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพมากพอในการผลิตพลังงานให้เพียงพอต่อความต้องการด้านพลังงานของประเทศได้ จึงต้องพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศสูงถึงร้อยละเจ็ดสิบหรือเป็นมูลค่าถึงกว่าหกแสนล้านบาทต่อปีคิดเป็นค่าใช้จ่ายด้านพลังงานกว่าร้อยละสิบสี่ของผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ ในขณะที่รายได้จากการส่งออกผลผลิตทางภาคการเกษตรมีเพียงประมาณ สามแสน ถึง สามแสนห้าล้านบาทต่อปี นั่นหมายความว่าเราจะต้องส่งออกภาคการเกษตรถึงเกือบสองปีเพื่อให้เพียงพอต่อการนำเข้าน้ำมันเพียงปีเดียวการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงจึงนับเป็นภาระรายจ่ายจำนวนมหาศาลที่ส่งผลให้ประเทศสูญเสียเงินตราและขาดดุลบัญชีเดินสะพัดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นแหล่งพลังงานที่พบในประเทศมากที่สุดมีปริมาณสำรองที่สำรวจพบแล้วเพียงแค่กว่า สองพัน ล้านบาร์เรลในขณะที่คนไทยมีความต้องการพลังงานจากก๊าซธรรมชาติถึงปีละ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาร์เรล ถ้าหากเรายังไม่สามารถสำรวจพบแหล่งพลังงานเพิ่มเติมได้อีกนั่นก็หมายความว่าประเทศไทยจะสามารถใช้ก๊าซธรรมชาติได้อีกเพียงไม่ถึง สิบห้า ปีเท่านั้น สถานการณ์ด้านพลังงานที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้มิใช่เป็นเพียงปัญหาของใครคนใดคนหนึ่ง วิกฤตการณ์นี้มีผลกระทบต่อคนไทยทั้งประเทศจึงเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนที่จะต้องร่วมใจกันดำเนินการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งหากเราสามารถลดความต้องการใช้พลังงานลงได้ร้อยละหนึ่งจะเท่ากับค่าใช้จ่ายในการศึกษาตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนจบมหาวิทยาลัยของเด็กไทยจำนวนประมาณ เก้าพัน คน นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปคนไทยจะต้องมีสติในการใช้พลังงานอย่างมีคุณค่า ร่วมกันลดการใช้พลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อทดแทนบุญคุณของแผ่นดินไทยที่เป็นบ้านเกิดทุกพลังแห่งการร่วมใจคือการตอบแทนต่อสังคมไทยและประเทศชาติเพื่อให้เกิดความยั่งยืนตลอดไป